ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่กันที่แยกบึงนารางนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตรงนี้มันแยก บางมูลนากนะครับ ก็มา ดูรถของสมบุญนะครับ ของเฮียบุญนะครับ สมบุญพัฒนานะครับ ก็ จากเทปที่แล้วนะครับ ที่เราไปกันที่อู่นะครับ เทปนี้เรามาถึงนากันเลยนะครับ เรามาถ่ายรถของเจ๊โอนะครับ ของผู้ใหญ่นิดนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงนากันเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่า รถของเขานะครับ จะคล่องแล้วก็ทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันถึงนาเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก็มาคุยกับเจ๊โอกันด้วยนะครับ ถามว่า ตั้งแต่เอารถเกี่ยวตัวนี้มานะครับทำงานเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ไปคุยกับเจ๊โอนะครับ ก็ไปสัมภาษณ์กันนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะพฤกษาฟาร์มนะครับ channel รถเกี่ยวข้าว ฝากไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทสำหรับลูกค้าที่ จะซื้อรถในนามของพฤกษาฟาร์มนะครับ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับ เตรียมไว้เลยสำหรับคนที่คิดจะออกรถเกี่ยวนะครับ คันละ 5,000 บาท รับตังค์จากพฤกษาฟาร์มเลยนะฮะ นี่ก็เพิ่งมอบกันไปเมื่อกี้นะครับ ก่อนมาอัดรายการนะครับ ก่อนมาอัดตรงนี้นะครับ นนะเจโอ ยืนอยู่ฮะเดี๋ยวเราไป ถ่ายกันนะฮะถึงนานเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ สมบูรณ์พัฒนานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่นานเลยนะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ในทุ่งแล้วนะฮะเรามาดูสมบูรณ์พัฒนา5คันนี้ฮะตู้แอร์ฮะของ JO นะครับ พิจิตรนะครับ เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะก่อนที่จะไปดูรถกันนะครับ เนี่ยก็จะมีศักดิ์พัฒนาด้วยนะฮะ2 คันนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ๊กันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ๊กันนะครับเจ๊โอนะครับ นี่ฮะอยู่ในกล้องนะฮะ
ค่ะสวัสดี
ก็ตอนนี้นะครับเจ๊ก็ได้ออกตัวนี้มา สมบุญพัฒนานะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเจ๊ครับตัวนี้จะเป็นตัวสเปคไหนครับตัวนี้
อืม
ตัวใหญ่ไหม
เล็กเหรอใช่ตัวใหญ่แต่ช่วงล่างมันเป็นของ
ตัวใหญ่ ช่วงล่างก็คือเจ๊เอาไปเอง
ใช่เอาไปเองค่ะ
ครับผม แต่คือช่วงบนนี่ก็คือของ
สมบูรณ์
สมบุญเลยนะครับ แล้วก็การเกี่ยวเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็มีเกี่ยวทุกวันถ้าไม่ติดฝนนะคะ
ครับผมแล้วก็ความคล่องของรถการใช้งาน
คล่องตัวดีค่ะ
คล่องตัวดีนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้คนที่ขับรถอยู่
ลูกชายค่ะ
ลูกชายนะครับ
ขับเองไม่ยอมให้ใครขับแล้วก็ไม่ยอมเรียน
ครับผมไม่ยอมเรียนด้วย
ไม่เรียนค่ะยังไงก็ไม่เรียน
ไม่เรียนแล้วตอนนี้ <laughs> เอาดีทางด้านนี้แล้ว
ใช่ดาวให้เขาแล้วก็ให้เขาทำส่งเขาเอง
นะครับ ครับผมก็ที่ไปเอารถคันนี้มาก็เพราะว่า ลูกชายชอบ
ใช่เขาชอบเหมือนแบบว่าฝังใจตั้งแต่นาบุญเลยเขาติดตามดู YouTube เสียบตั้งแต่นั่นเลย
YouTube ของพฤกษาฟาร์มใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ FC <laughs> ของพฤกษาฟาร์มครับ
ลูกชาย FC เลยคือดูทุกอย่างดูตลอด
ครับผมเนี่ย ดูคลิปของพฤกษาฟาร์มจนได้ขับรถเกี่ยวอยู่ตอนนี้ครับ
ไม่คิดนะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาตัวเขาเองว่าเขาจะได้
<laughs> ครับผม
เพราะว่าเขาชอบฝังใจ หลายปีจัดเลยตั้งแต่มีนาบุญอ่ะนั่นแหละ
ครับอ๋อตั้งแต่นาบุญก็ออกมาแต่ตอนนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ คือเขาแยกกันแล้ว
แยกพอแยกกันก็คือเอาสมบูรณ์ดีกว่าครับผม โอเค
เขาจะศึกษาของเขาเอง
เขาจะศึกษารถของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะลอง YouTube ด้วยใช่ค่ะ
ก็อยากได้ตัวไหนอะไรยังไงอ๋อ ครับผมแล้วก็ตอนนี้ถ้าเป็นรถของเจ๊เองเจ๊ใช้ตัวไหนอยู่
เออ
รถเกี่ยว
เราเกี่ยว
ก็จะเป็นศักดิ์พัฒนาใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือนี่ตั้งแต่ใช้มาดั้งเดิมมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ดั้งเดิมมาแล้ว
ตั้งแต่บิ๊ก47
ครับผมนี่ก็คือรถดั้งเดิมของเจ๊เลยฮะที่เกี่ยวอยู่จะเป็นศักดิ์พัฒนาฮะแต่
จะเป็นรุ่น 5153
ด้ วยความทันสมัยรุ่นใหม่นะฮะลูกชายเจ๊บอกว่าเอาสมบูรณ์ดีกว่าครับ
ใช่เขาชอบไง
<laughs> ก็ชอบครับเฮ้ยแล้วเครื่องนี้ก็คือเครื่องของอู่เลยใช่ไหมเครื่องเจ๊อ๋อเครื่องเจ๊ใช้เป็นเครื่องตัวไหนครับตัวนี้
เครื่อง เครื่องเครื่อง เอาไป
เครื่องฮีโน่
ไม่แน่ใจน่าจะฮีโน่
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูการเกี่ยวนะพาไปดูลูกชาย สุดที่รักของเจ๊นะครับขับรถคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีอะไรจะฝากบ้างเจ๊ ให้ฝากถึงคนดูไหม
ไม่ <laughs> ไม่รู้จะสั่ง
มีงานเกี่ยวที่พิจิตรนึกถึงเจ๊โอ
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ มีงานเกี่ยวที่พิจิตรนะฮะโซนนี้ฮะไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลโซนพิจิตรตรงนี้
ฝากด้วยนะคะ
นึกถึงเจ๊ได้ครับผม เนี่ยก็จะมากันทั้งหมดตอนนี้ที่อยู่ที่บ้าน10 กว่าคันใช่ไหม เป็นทีมเลย
ใช่ค่ะ10 คัน
เป็นทีมเลยฮะ รับรองว่าฝนมาทันแน่ ทันแน่นอนครับ เนี่ยจะเป็นศักดิ์พัฒนานะเจ๊นะครับ
เจ๊เกี่ยวข้าวค่ะ
ครับผม เดี๋ยวก็ไปดูการทำงานของเจ้าสมบุญกันนะฮะ เดี๋ยวน่าจะไปฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวเราก็ตามไปนะครับไปถ่ายกันนะครับถึงที่เลยครับ โอเคครับ เนี่ยก็จะเกี่ยวแบบนิ่มๆนะครับ